สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนโอ้ยพี่น้องเอ้ยหากะเกี่ยวเมื่อวานนี้ฝนตกฝนมาตกใส่เมื่อคืนนี่เปียกหมดยอดพี่น้องข้าวบ่าวแพงจังแม่นเป็นคักเนาะลำบากกะลีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนานี่ฝนมาพี่น้องเอ้ยหากะเกี่ยวเมื่อวานนี้มื้อนี้ว่าสิเกี่ยวอีกพี่น้องแต่ว่าฝนมาตกยังบ่ได้เกี่ยวคนก็บ่ทันได้มาพี่น้องมืดมาแล้วพู้เมื่อคืนนี่ก็ตกแฮงเติบพี่น้องเอ้ยดีแต่น้ำบ่อังเปียกเบิดเลยจะแม่นว่าดวงบ่ดีคักบ่าวแพง <laughs> เที่ยวแต่ฝนห้ามเขามาเด้อพี่น้องเอ้ยไปสิมาเสร็จผ่อนข้าวใส่บ่าวแพงดีแต่ตอเพื่องสูงเนาะพี่น้องนะผู้เปียกหมดยอดเบิดผู้มีแต่น้ำลำบากเนาะพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บัดยามดำผัดถ้าฝนฝนบ่มาจักเทื่อจนได้ซื้อน้ำมันสูบน้ำเนาะพี่น้องบัดยามเกี่ยวผัดเกี่ยวมาผัดฝนมาตกห่ำจังแม่นคักบ่าวแพงอาจสิเกี่ยวแถวนี้พี่น้องมื้อนี้แถวนี้แต่ว่าฝนตกรอเบิ่งพี่น้องสถานการณ์คือสิบ่มาแหละเนาะฟ้าเริ่มแจ้งนะเกี่ยวผัดเกี่ยวข้าวหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ยวานนี้จ้างคนเนาะมันก็เกี่ยวหลายฝนผัดมาห่ำสุดแถวพู้พี่น้องสุดแถวเลยคักแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเส้นบ่าวแพงแล้วสบายดีเด้อทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเบิ่งแหน่พู้พี่น้องเปียกหมดยอดเบิดฝนมาห่ำลูกชาวนาแน่แหละพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งพี่น้องเนาะว่าบ่าวแพงสิได้เกี่ยวหรือบ่ในความคิดบ่าวแพงน่ะมื้อนี้น่ะบ่าวแพงน่ะสิเกี่ยวแต่ตอนเช้าเนาะตอนเที่ยงๆมาบ่าวแพงสิมัดแล้วก็สิขนข้าวขึ้นลานแต่ฝนมาเฮ็ดนี่สะงักเลยพี่น้องคนงานก็ยังบ่มาเนาะเขาเจ้าก็คงคิดว่าบ่าวแพงสิบ่เกี่ยวข้าวฝนตกยังบ่คืบหน้าหยังเลยบัดนี้รอเบิ่งสถานการณ์ต่อไปยายอ้วนว่ะโอ้พี่น้องมืดมามืดมาเบิดพู้โดนอีกแล้วบ่าวแพง ถ้าตกแฮงโอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่านจมอยู่ เกี่ยวผัดเกี่ยวหลายบาดนี้พี่น้องสุดแถวเลย เมื่อวานนี้ บ่าวแพงจ้างคนไปกับเบิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ แถมข้าวมาฝนฮำอีก คิดไปคิดมาก็ท้อถอยพี่น้องเรื่องเฮ็ดนา เมื่อย ฝนมาฮำบัดนี้ผลผลิตจักสิได้ส่ำใด บัดยามเฮ็ดนาผัดบ่จักซื้อน้ำมัน บ่จักจ้างคนดำนำเนาะพี่น้องบัดยามเกี่ยวก็คือกัน บ่จักซื้อน้ำมันบ่จักซื้อปุ๋ย โพดโพพี่น้อง โอ้ เปียกเบิด ไคแน่พี่น้องเริ่มเห็นแดดออกมา สิยาวต่อดีหรือบ่ยาวต่อดี <laughs> บ่าวแพงก็เก้อๆกาๆได้พี่น้องเอ้ยเทื่อตกลงมาหนักกว่าเก่า จักสิเฮ็ดแนวใดโลดแหล้วพี่น้องเอ้ยข้าวเบิดทุ่ง บอกบ่ถูกเนาะ ฟ้าฝนบ่รู้อารมณ์ ไปพี่น้องบาดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแพงสิได้เกี่ยวหรือบ่เนาะ เริ่มเห็นแดดออกมาแล้วพี่น้อง เอางัวกินเฟืองก่อนพี่น้อง จึงสิได้ลงมัดข้าวบาดนี้ มื้อนี้ก็อ้ายมาซอยพี่น้อง สิมามัดข้าวซอยบ่าวแพง มีอยู่สองคนนี่แหละพี่น้อง ให้งัวกิน เฟืองแล้วก็ทางบ่าวแพงก็สิ ลงมัดข้าวพี่น้องเนาะรื้อออกแล้วก็สิได้มีบ่องเลี้ยงงัวบาดนี้สิได้สบายเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ให้กินเฟืองไปก่อนเนาะเฟืองก็เฟืองใหม่พี่น้อง อ้ายเอามาให้เนาะอ้ายสีขาวแล้วอ้ายขนขึ้นรถมาให้ กินแซ่บแล้วพี่น้องหอม เฟืองใหม่สิหอมหอมพี่น้องเอ้ยแต่บ่าวแพงย่างไกลๆยังหอมห่อยๆ อีกรอบพี่น้องบ่แพงก็แส่ตอกมาเรียบร้อยเนาะเริ่มสิลงมัดแล้วบัดนี้ อืมเนาะ เริ่มแห้งแล้วเนาะแดดออกมาแล้ว เริ่มมังๆแน่แล้วพี่น้อง บ่แพงก็สิมัด มัดกับอ้ายสองคนพี่น้อง ก็มียายเตี้ยเพิ่นสิมาฮุบผ่อนข้าวซอยแล้วก็อาเพชรเนาะเอาผัวยายเตี้ย มาซอย เริ่มแห้งเริ่มมังพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าช่วงนี้เกี่ยวก่อน เริ่มโล่งแล้วพี่น้องท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสแล้วดีใจแฮงพี่น้องบ่แฮงเลย สวยๆออกมาแล้ว แจ่มใสเนาะตอนเช้า ฝนตก ถือตอก ไผว่างก็มาเด้อมัดข้าวซอยเลยพี่น้อง ประมาณสามคนแหละพี่น้องมัดข้าวมื้อนี้ก็ มีอาวมีอาอาก็สิมาฮุบมัดข้าวสามคนก็มัดเนาะ เก็บแมงมันอีกบ่ โอ้ยมันบ่มีแล้วเกี่ยว
บ้าตัวมัดเข่าในแห่งกะลาย
แม่นซะบ่
เออ ถ้าเบิ่งก่อนมาโฮมอยู่ในแถวผ่อนเข่า
มัดข้าวแห้งกะลายเพิ่นว่าแมงมัน จักสิหลายจักสิน้อยพี่น้อง ตอกก็ถือมาอยู่ สองร้อย ถือกระตุกมามัดข้าวแล้วก็ใส่แมงมันพี่น้องนี่ พู้นแหละพี่น้อง มัดไปเรื่อยๆสิได้มีบ่องผูก ดีแต่แดดแต่ลมพี่น้องถ้าแดดบ่มีลมเอ้ยบ่แพงบ่ไหวไขมันละลาย แห้งแล้วเริ่มก็ มีงัวควายมาเตะพี่น้อง <laughs> สำสิยาก ลมออดๆพี่น้องเอ้ย สาธิตเบิ่งดูมัดข้าวเขามัดแนวใด เรียงเป็นแถวไว้ได้เลยพี่น้อง
แบบแบบแบบยากๆแบบง่ายๆ
เอาแบบง่ายๆแบบได้ง่ายสุด
แบบธรรมดาและแบบพิเศษ
เอาแบบธรรมดาบ่เอาแบบพิเศษ เอาแบบพิเศษมันสิยากโพดเนาะ
แบบเมื่อวาน
แต่เวลาขนบ่ให้หีบ่ให้ขวะได้
โอ้ย
แบบธรรมดาก็ได้ ตั้งไว้ก่อนพี่น้องยังแห้งบ่คัก
นี่บ่แพงแห้งนี่มันเริ่มแห้งแล้วมันลมแป๊บเดียว
อากาศ
อย่างเงี้ยไปมาท้องห้องก็ได้
บ่แพงนะมัดมัดสองห่อพี่น้องเคยมัดแนวนั้นมัดหอบเดียวมัดนะลมจ่อยจ่อยอากาศเย็นนี่พี่น้องมัดแล้วก็ตั้งไว้ตั้งไว้เนาะเอาหัวซักลงมันนี่สิประมาณได้จักร้อยแถบนี้แล้วเบิดอยู่บ่นี่
หาดนี้แล้วอีดอกขับเช่านี่ขับเช่าเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวขับเช่านี่ตอนแรกเขาสิมัดได้อยู่บ่บ่ทันได้
ขนตะแลงกับขนพี่น้อง
มัดเลยเพราะว่ามันตอนค่ำเด้
เฮ็ดได้แต่ยามเช้าพี่น้องยามมื้อแลงมานี่ถือว่ากำลังลดลงแห้งเบิดตอนเช้าสิไวอยู่เนาะ
บ่น้ำดื่มข้าวโลเบิดและแห้งก็เบิด
อากาศแจ่มใสพัดแล้วก็เอาหัวซักลงพี่น้องว่าข้าวยังบ่แห้งเนาะ <laughs> ยังเปียกอยู่พี่น้องข้าวยังเปียกอยู่กระฉันเอาขึ้นไปเล่ากับหมูได้พี่น้องเอาขึ้นไปไว้ลานต้องตากให้แห้งแต่อยู่ให้หน้าพี่นะเอาให้พี่ก่อนจังหน่อยไก่สิมาสะยันไก่มาสะพี่น้องโอเคพี่น้องมาอ่อนบ่แพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อสิมัดข้าวต่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน